หากพิจารณาความสำเร็จมีแค่ 12.4% ฉันพูดได้ว่าทุกคนทำได้ดีมาก
ฉันจะไปตรวจสอบผู้รอดชีวิต ไม่มีผู้รอดชีวิตจากทัพหน้า ชิ้นส่วนทั้งหมดถูกปล้นไปแล้ว
แมเรี่ยนล่ะ
ยังมีชีวิตอยู่
อยู่ตรงนี้ค่ะ ที่นี่
แย่แล้ว สมองของเธอถูกกลืนกินไปเรียบร้อยแล้ว
เราทุกคนรู้กฎเป็นอย่างดี นิเกะคนไหนที่สมองเสียหายจะต้องถูกกำจัดทิ้ง ตามกฎหมายแล้ว การประหารต้องทำโดยผู้บัญชาการ
ปืนนี้เราใช้เพื่อกำจัดตัวเองทิ้ง แต่มนุษย์ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แค่ต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อย
ให้ฉันเป็นคนลงมือเถอะ
ไม่ได้หรอก นิเกะอย่างพวกเราประหารพวกเดียวกันเองไม่ได้ ไม่มีเวลาแล้วค่ะ ผู้บัญชาการ ถ้าเราไม่จัดการให้เรียบร้อย เธออาจจะเกิดความผิดปกติขึ้นในไม่ช้าค่ะ ผู้บัญชาการ
ฉันอยู่นี่ ตรงนี้ค่ะ ผู้บัญชาการ ที่พันแผลให้ ขอบคุณนะ คะ
อ้าวไม่มีสัญญาณชีพแล้ว
ยืนยันการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการ ภารกิจสืบสวนของเราเสร็จสิ้นแล้ว กลับไปที่อาร์คกันเถอะ
บ้าเอ้ย